สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว Facebook ทุกท่านนะครับวันนี้ร้านอนุศิริเจริญก็มีสินค้านำเสนออีกเช่นเคยครับ คันนี้เป็น M เป็นรุ่น M นะครับ M7040 ครับ รถปีลึกหน่อยนะครับรถปี52ครับ แต่เราเก็บงานให้เฉพาะค่าเก็บงานประมาณ 150,000 บาทนะครับ ก็มี เก็บใหม่ทั้งคันนะครับเก็บใหม่ทั้งคันเก็บสีด้วย ยางหน้าใหม่ครับยางหน้าใหม่ ซ่อมชุดคันหน้าใหม่ ซ่อมชุดคันหน้าใหม่นะครับ เฟืองบายสีข้างใน แล้วก็ชวน ชุดสีครับ ชิ้นนี้ใหม่นะครับชิ้นนี้ใหม่สองข้างอันนี้ใหม่เรือนใหม่ๆครับ ฝาครอบเครื่องใหม่สติกเกอร์ รุ่นสติกเกอร์คูปต้านี้ใหม่ แผงข้างตัวนี้ใหม่ครับ แผงข้างใหม่ซ้ายขวา แต่แกงดำตัวนี้ก็ใหม่นะครับไฟหน้าใหม่ ครับฝาครอบเครื่องนี้ใหม่เลย ส่วนทางฝั่งนี้ครับลูกหมากคันชักใหม่นะครับลูกหมากคันชักใหม่ ฝั่งสำหรับคันหน้านี่เปลี่ยนลูกปืนใหม่ทั้งชุดนะครับไส้ใน ครับ ก็มีอีกชิ้นครับฝาครอบคอนโซลครับนี่ฝาครอบเกียร์ครับ ฝาครอบเกียร์ทั้งชุดนะครับใหม่ ครับส่วนบางคนท้ายนี่ทำสีนะครับบางคนท้ายทำสียางหลังได้นะครับยางหลังได้ ตัวนี้เป็นเวทลีอยู่ ส่วนหางหลังครับหางหลังก็มี ครับสายใหม่ ชุดตูดนี้ใหม่หมดเลยนะครับตั้งแต่กระบอกช่วยยก ใหม่นะครับใหม่ทั้งสองตัวเลยแล้วก็ชุดแพรลากด้านหลังนะครับ แพรลากหางยกด้านหลังนี้ใหม่ครับ ก็ไอ้นี้แค่ภายนอกนะครับภายในเกียร์ก็เก็บพวกลูกปืนครับลูกปืนเข็มลูกปืนอะไรนะครับ ก็สนใจทักมาได้ครับสำหรับ M7040 คันนี้ ก็ขายไม่แพงครับ สนใจทักมาครับ 0901211638 ครับ